บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์หลักฐานชิ้นสำคัญที่บอกว่ามนุษย์จะฟื้นคืนชีพขึ้นในวันกิยามะห์นั่นก็คือการที่เราเกิดมาอยู่บนโลกนี้เป็นหลักฐานสำคัญที่บอกว่าเราจะฟื้นคืนชีพขึ้นมาในวันกิยามะห์เป็นหลักฐานสำคัญที่บอกว่าอัลลอฮ์สามารถจะให้เราฟื้นคืนชีพขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งในซูเราะห์มัรยัม อัลลอฮ์ได้พูดถึงคนที่ปฏิเสธวันแห่งการฟื้นคืนชีพหรือการที่เขาจะฟื้นคืนชีพขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งว่าอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม วะยะกูลุลอินซานุอัยซามามิตตุละซอฟะอุครจุฮัยยา ผู้ปฏิเสธมนุษย์ที่เป็นผู้ปฏิเสธจะกล่าวว่า ฉันเนี่ยเมื่อได้เสียชีวิตลงไปแล้วจะฟื้นคืนชีพขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งอย่างนั้นหรือ อัลลอฮ์บอกว่าอาวะลายัซกุรุลอินซานมนุษย์ไม่คิดหรือว่าอันนาคอลักนาฮุมินกับลุวะลัมยะกุชัยอา เราได้สร้างเขามาก่อนหน้านี้โดยที่เขาไม่เคยเป็นอะไรมาก่อนเลยหมายถึงว่ามนุษย์จำไม่ได้หรือว่าก่อนหน้านี้ อัลลอฮ์เคยสร้างเขามาคือเราเกิดมาบนโลกเนี่ยก่อนหน้านี้เรามีไหม อีกอันอีกอายะหนึ่งในซูเราะห์อัลอินซานนะตอนต้นเลยที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกกับมนุษย์เป็นการตั้งคำถามฮัลอาตาอะลัลอินซานิฮีนุนมินัดดะฮริได้มีไหมช่วงเวลาหนึ่งเคยผ่านมาในชีวิตของมนุษย์ไหมลัมยะกุนชัยอันมัซกูรอ เป็นช่วงเวลาที่มนุษย์ไม่เคย ถูกกล่าวถึงมาก่อน หมายถึงว่าวันที่เราก่อนจะเกิดมาอยู่บนโลกนี้เราเคยถูกกล่าวถึงมาก่อนไหมไม่เคยพ่อแม่เราไม่รู้จักเพื่อนฝูงไม่มีใครรู้จักเรามาก่อนเลยและอีกไม่นานเราก็จะตายจากโลกนี้ไปโดยที่ เราอาจจะเป็นที่รู้จักของคนแล้วว่าเราเคยมาอยู่บนโลกนี้แต่เราก็จะไม่มีอะไรตายจากโลกนี้ไปดังนั้นชีวิตที่เราอยู่แค่หนึ่ง ไม่เกินหนึ่งร้อยปีเนี่ยของชีวิตของคนปกติ ใช่ไหมฮะเรายังเชื่อว่าตัวเราเองเนี่ยมีอยู่จริงอัลลอฮ์ไม่เคยปฏิเสธการมีอยู่ของเราแต่เราเกิดมาในระยะเวลาที่สั้นๆกับปฏิเสธการมีอยู่ของอัลลอฮ์ กับปฏิเสธความสามารถที่อัลลอฮ์จะให้มนุษย์ฟื้นคืนชีพขึ้นมาได้หลักฐานที่ชัดเจนที่สุดว่าอัลลอฮ์สามารถจะให้เราฟื้นคืนชีพขึ้นมาได้ก็คือตัวเราเอง และหลักฐานที่บอกว่ามนุษย์จำเป็นต้องฟื้นคืนชีพก็คือการที่เราเกิดมาอยู่บนโลกนี้มันจะไม่มีความหมายหากไม่มีการฟื้นคืนชีพในวันกิยามะห์ในตอนท้ายของซูเราะห์อัลมุมินูนอัลลอฮ์จึงบอกว่าอะฟะฮะซิบตุมอันนามาคอลักนากุมอะบะซันวะอันนะกุมอิลัยนาลาตุรญะอูลาตุรญะอูนมนุษย์คิดหรือว่าพวกเขาอันนาคอลักนาเอ่ออะฟะฮะซิบตุมอันนามาคอลักนากุมคิดหรือว่าเราสร้างพวกเจ้ามาแบบไร้สาระและพวกเจ้าจะต้องไม่กลับไปหาเราวะอันนะกุมอิลัยนาลาตุรญะอูน เป็นไปไม่ได้หมายความว่าถ้าชีวิตนี้ไม่มีโลกหน้ามันจะเป็นชีวิตที่ไร้สาระ อายุตั้งแต่เกิดมาเนี่ยเรียนเอ่อแต่เกิดมาก่อนเข้าโรงเรียนเป็นวัยทารกเข้าเรียนอนุบาลประถมมัธยมมหาวิทยาลัยจบแล้วทำงานจนกระทั่งอายุหกสิบปีเกษียณ เพื่อมีความสุขบั้นปลายชีวิตหลังวัยเกษียณแค่นั้นหรือ ชีวิตจะเป็นชีวิตที่ไร้สาระมันไม่มีไม่มี การตอบแทน ซึ่งอยู่ในโลกหน้าดังนั้นนี่คือหลักฐานอันชัดเจนที่บ่งบอกว่า อัลลอฮ์สามารถจะให้เราฟื้นคืนชีพขึ้นมาได้คือการที่เราเกิดมาในวันเนี้ยเหมือนกับโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนที่เรากำลังถืออยู่กำลังชมอยู่คลิปอยู่ขณะเนี้ยถามว่าสมาร์ทโฟน เจ้าของ iPhone เจ้าของ Samsung หัวเว่ยหรือยี่ห้ออะไรก็ตามเนี่ยถ้าเขาประกาศว่าจะสร้างอีกรุ่นหนึ่งมา โทรศัพท์รุ่นใหม่ล่าสุดที่ยังไม่เคยเกิดขึ้นเนี่ยเราเชื่อไหมว่าเขาจะสร้างขึ้นมาเราเชื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำไมเพราะเขามีผลงานแล้ว อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสร้างเรา สร้างมนุษย์มาทั่วโลกมีผลงานแล้ว ผลงานชัดเจนและไม่มีใครกล่าวอ้างว่าเขาเป็นผู้สร้างมนุษย์นอกจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและอัลลอฮฺสัญญาว่าพระองค์จะให้เราเกิดขึ้นมาอีกครั้งในวันกิยามะฮ์เราจึงจะสงสัยได้อย่างไรในเรื่องนี้ นะอันนี้ก็คือหลักฐานแรกว่ามนุษย์เราสามารถจะให้ฟื้นคืนชีพขึ้นมาได้อีกอันนึงก็คือมนุษย์จะต้องมีการฟื้นคืนชีพเนื่องจากว่าถ้าไม่มีการฟื้นคืนชีพแล้วชีวิตในโลกนี้เนี่ยจะไร้สาระอย่างสิ้นเชิงและนี่ก็คือคลิปที่อยากจะเป็นหลักฐานยืนยันให้เราตระหนักเสมอว่าชีวิตของเราเนี่ยมีอัลลอฮ์และชีวิตของเรามีโลกหน้าในซูเราะห์อัลฟาติฮะห์ที่เราบอกมาลิกยอมิดดีนอัลลอฮ์คือผู้ทรงสิทธิ์ในวันตอบแทนเราจะลืมอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ได้และถ้าเรากลับมาทบทวนจริงๆเนี่ยนะชีวิตของเราเนี่ยต้องการอัลลอฮ์อย่างมาก ชีวิตของเราไม่สามารถจะปราศจากการดูแลของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแม้เพียงชั่วพริบตาหนังสือเล่มล่าสุดของ Baan Muslim ที่เพิ่งออกมาวันนี้แบบแบบเลยนะครับคือสีสันเนี่ยสวยมากเธอไม่ได้ต้องการใครมากไปกว่าอัลลอฮ์ อันเนี้ยเป็นหนังสือที่เป็นรวมบทความที่จะช่วยเป็นกำลังใจอันนี้ภรรยาผมเป็นคนเขียนนะครับแล้วก็จะมีอายะอันนี้อายะข้างหลังเนี่ยผมผมเป็นคนใส่เลือกอายะมาอายะที่จะเป็นอายะฮีลใจอายะที่จะคอยรักษาเยียวยาหัวใจของเราให้เราตระหนักเสมอว่าเราต้องการอัลลอฮ์เป็นบทความง่ายๆนะครับอ่านง่ายๆเอ่อรวมสิบห้าบทความแล้วก็หนังสือสวยมากนะทำทำเป็นฟอยล์สีแบบว่ามันวบแวบนะอย่างสวยงามถ้าใครสนใจตอนนี้เนี่ย ราคารวมส่งปกติแล้วเนี่ย เท่าไหร่ฮะเก้าร้อยเก้าสิบบวกห้าสิบคือ หนึ่งพันสี่สิบ บาทแต่คนชมคลิปนี้ยังได้ราคาโปรโมชั่นอยู่แปดร้อยห้าสิบ บาทถ้าใครสนใจพี่น้อง ซี เอฟ แปดร้อยห้าสิบ บาทนำหนังสือเล่มนี้ไปอ่านพิมพ์มาจำกัดนะหนังสือมีไม่ได้มากแล้วก็หมดแล้วหมดเลยเหมือนกับหนังสือชีวิตไม่ได้แย่ก็แค่ต้องการอัลกุรอานนี้ไม่มีแล้วเล่มนี้จะช่วย ให้เราตระหนักข้อเท็จจริงที่ว่าเราต้องการอัลลอฮ์ และตระหนักข้อเท็จจริงว่าวันหนึ่งเราต้องกลับไปหาอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาถ้าใครสนใจพี่น้องพิมพ์ ซี เอฟ มาได้เลยครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์